นิวคิม
อะไร
วันนี้เรามาทำอะไรที่โรงเรียนนะฮะเนย
ประชุมผู้ปกครอง
มาประชุมผู้ปกครองเหรอโอ้ คนเยอะไหมเนี่ย คนเยอะมากเลยจะไปเราเราจะไปชั้นไหนก่อนเนี่ย
ไปของคิมก่อน
ไปของอ๋อไปชั้นอนุบาลสามของใครอ่ะ
ลงมาสาย
เรามาสายเหรอ เรามาของใครของใครก่อนลูก
ของคิม
เกม
เฮ้ยของคิม
ครูอนุบาล
คิม คิมอนุบาลไหนแล้วเนี่ยคิม
ภาษา
อ๋อมาบาลออกมาอนุบาลสามแล้วเหรอลูก
เอ๋ย
ฮะ ต้องไปชั้นไหนอะเนย ตื่นยังไง ฮะ ตื่นยังตอนนั้นอะไปไปเลยไปดูกันหน่อยไปพาไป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  เนยเดี๋ยวนำไป ห้องน้องก่อนดีกว่ามะหรือไง นิวคิมไปห้องน้องก่อนดีกว่านะคิมนิว ไปห้องน้องก่อนไหม คิม
เที่ยวใช่ไหม
คิม ไปห้องอนุบาล อนุบาลอะไรนะเนย อนุบาลสามลำไปนำไปเลย ตอนนี้พี่เนยก็กำลังพาไป อนุบาลสามนะโอเคไหม คุณครูอะไรลูก
จะอนุบาล
ฮะคุณครูอะไร
ครูอ้อ
คุณครูอ้อเหรอเราไปไปไปหากันไปไปหากัน มาห้องไหนเนย มาห้องไหนใกล้ถึงยัง คนเยอะไหม
เยอะมากเข้าใครเนี่ย
อุ้ยคน เยอะมากเลย คนเยอะมากเลยเนยนี่กำลังพา น้องคิม มาห้องเรียนนะฮะ พี่เนยกำลังรอรออยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวรอ รอรอเข้าไปข้างในเนาะโอเคไหม อันนี้เรามารออะไรรอเซ็นชื่อเหรอ
ประชุม
รอประชุมอ๋อที่กำลังรอกำลังประชุม ประชุมโรงเรียนของของน้องเหรอ
คือเรามาไม่ทันเพราะว่ามันลงทะเบียนเจ็ดโมงแปดโมงใช่ไหมแล้วเก้าโมงสิบโมงแล้วก็ประชุม
อ๋อ อ๋อ อันนี้เราต้องไปถามคุณครูเหรอหรือไง ฮะ
ใครอ่ะ คนอื่น
ถามว่า
ถ้ามาไม่ทันแล้วลงทะเบียนไม่ทันลงชื่อแทนได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปถามคุณครูนะ นิวตอนนี้เราก็เจอห้องห้องเรียนน้องแล้วเนาะ กำลังเราเราเรารอทำอะไรอยู่
มาประชุม
รอ อ๋อประชุมแล้วก็รอเซ็นชื่อเนาะ ทีม ทีมเข้าห้องเรียนแล้วเนาะ
ใช่
เดี๋ยวรอคุณครูเรียกนะไปเซ็นชื่อเนาะ เข้าห้องเรียนเนาะลูก
อ่า
อ๋อ โอเค
นี่เพื่อนเจนี่เพื่อนหนู
เพื่อนทีมตรงนี้เนี่ย
เนี่ยแม่แม่
ตอนนี้เรา
เนี่ยพ่อหนูพ่อ
เนยพี่เนย พี่เนยนั่งอยู่ข้างนอกนะพี่เนยนั่งรอน้องอยู่ข้างนอกโอ้พี่เนย พี่เนยคุยกับเพื่อนใหญ่เลย นะพี่พี่เนยคุยกับเพื่อนใหญ่เลยนะ
พ่อ พ่อแอบดูตูดอ่ะ
เห็นไหม อันนั้นน่ะ
พ่อเดี๋ยวไปหาสุดเสร็จก่อน
โอเค ของของนิวของของคิมก็เสร็จแล้วเนาะเหลือของเนยกับนิวเนาะลูกคิมคิมได้ห้องแล้วเนาะ ได้ห้องแล้ว
ของหนูไปที่หลังก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไปด้วยกันเลย ไปด้วยกันเลย อ่าตอนนี้น้องคิมก็มาห้องสามทับสี่นะอนุบาลสามทับสี่นะ ไปไปเนยนิวคิมไป bye bye ก่อนเร็วไป bye bye ก่อนปิดคลิปก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนปิดคลิปก่อนคิม คิม
บ๊ายบาย
ปิดคลิป เดี๋ยวยืนยืนก่อนยืนก่อน ยืนยิ้มก่อน ยืนดีๆ